สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูน้าเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งเป็นครูประจำชั้นอนุบาล 2/1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองขุดค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในเรื่องของอะไรคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรามาร้องเพลง พร้อมๆกันก่อนสักหนึ่งเพลงนะคะ พร้อมหรือยังคะอ้าว 1 2 3 โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยโรงเรียนของฉัน ซึ่งเด็กๆทราบไหมคะว่าโรงเรียนของเรานั้นชื่อว่าอะไรค่ะโรงเรียนของเรานั้นชื่อว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองขุด ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล หรือที่เด็กๆเรียกว่าโรงเรียนอยู่ใกล้ปั๊มปตท.หรืออยู่ใกล้เซเว่นที่เด็กๆชอบไปใช่ไหมคะค่ะเอาเรื่องที่2ก็คือบุคลากรในโรงเรียนของเรา บุคลากรในโรงเรียนของเราก็มีด้วยกันมี1มีเด็กนักเรียน 2มีคุณครู 3มีแม่ครัวค่ะ คุณครูของเรานั้นมีด้วยกัน5ท่านนะคะ คนที่1ก็คือคุณครูอับสรสุติก ซึ่งเด็กๆเรียกคุณครูอับสรสุติกว่าคุณครูซอค่ะคนที่2ก็คือคุณครูสุนิสาเรสันหรือที่เด็กๆเรียกว่าครูนิดนะคะ คนที่3คือคุณครูจันยากุกามา หรือที่เด็กๆเรียกว่าครูนู คนที่4คุณครูวิชุดาลาเย็น หรือที่เด็กๆเรียกว่าครูดา และคนที่5คุณครูฮัสนาวันสูซึ่งเป็นคุณครูเองนะคะ ซึ่งประจำชั้นอนุบาล 2/1 ค่ะค่ะเรื่องต่อมาก็เรามาดูข้อปฏิบัติที่เราอยู่ร่วมกันในโรงเรียน เราต้องทำอย่างไรบ้าง ข้อที่1ก็คือต้องตั้งใจเรียน ข้อที่2ต้องมีมารยาทนะคะ มีวินัย ข้อที่3ก็จะต้องรู้จักแบ่งปันกันนะคะ เมื่อเราอยู่ร่วมกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปวิดีโอสั้นๆให้เด็กๆชมกันนะคะ เราไปชมกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องหมีน้อยจะไปโรงเรียน เช้าวันนี้หมีน้อยตื่นนอนแต่เช้า หมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับคุณพ่อ หมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับคุณแม่ หมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับลุงสิงโต หมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับป้าควาย หมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับอาวัวหมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับน้าแกะหมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับพี่ช้างหมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับน้องกระต่ายหมีน้อยจะไปโรงเรียน สวัสดีครับคุณครูหมีน้อยถึงโรงเรียนแล้ว
ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เด็กๆอยากไปโรงเรียนไหมคะค่ะเด็กๆคะเด็กๆจะต้องขยันไปโรงเรียนและจะตั้งใจเรียนนะคะเป็นเด็กดีของคุณครูและก็พ่อแม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ